สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ผมบอกไปนะครับว่าของของ Elgato และ Corsair ที่เราใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ผมจะพามาดูที่น่าจะมีคนเห็นน้อยแล้วกันนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยส่วนมากคนจะเห็นจากมุมนี้มานะครับ ก็ไม่มีใครได้เห็นว่า setup ผมเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือคอมผมนะครับ Core ไอ เก้า Series เก้า นะครับเอ่อสามศูนย์แปดศูนย์ กับ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ แรม สามสิบสอง จอก็เป็นจอ Alienware นะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเราไม่ได้ให้มาดูนี้นะครับ วันนี้เราจะเอาของ Elgato และของ Corsair เนี่ยมาใส่ ก็จะเป็นยังไงก็มาดูกันแล้วกัน แต่ตอนนี้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนแรกจะเอาโต๊ะที่มันขยับเขยื้อนขึ้นลงได้ แต่ว่าใครจะมานั่งขยับเขยื้อนขึ้นลงใช่ไหมคือผมคงไม่ยืนไลฟ์อะใช่ไหมยืนเล่นเกมหรือว่าไม่เอาลงมาต่ำอยู่แล้วก็เอาโต๊ะเดิมดีกว่าเพราะผมชอบสีขาวด้วยนะครับ อันนี้เผื่อบางคนอยากรู้ผมก็เอาไฟใส่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องใช้ไฟอันนี้เป็นหลักที่จะเป็นไฟให้แสงสว่างกับหน้าผมตอนผมไลฟ์นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมี key light ของ Elgato ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราดูดีขึ้นนะครับ หมายว่าดูดีขึ้นไม่ใช่หน้าตานะ หน้าตาดูดีอยู่แล้วล้อเล่น คือทำให้วิดีโอมันดูชัดแล้วแสงมันสว่างมันดูแบบแสงมันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่เปลี่ยนอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี key light เลยนะครับ ตอนนี้เราใช้แค่นี้อยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วอันนี้ผมชอบมากนะ ไฟในห้องผมนี้ทุกอันนี้เป็นแบบ smart light หมดเลยนะเว้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับ Hey Google change the light to red นี่นะครับ เปิดซ่อง <laughs> ไฟนี้ไม่เคยใช้นะครับ Hey Google change the light to warm light ปกติถ้าอยู่เฉยๆก็จะ Google อยากอยู่ซ่องต่อนะครับ Hey Google change the light to daylight อ่านี่ก็จะเป็นไฟอย่างนี้นะครับ สุดยอดมาก เปลี่ยนได้หมดเลยนะ เป็นล้านสีอะมา เราเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปดูว่าทีมงานผมเป็นหลักนะ ผมก็จะยืนอยู่แล้วสั่งนะครับ ทีมงานผมจะเป็นคนทำนะครับ ซึ่งต้องชมเลยตบมือให้นะครับ เจมส์กับหมูนะครับวันนี้ไปเรามาเซ็ตกันดีกว่า นี่เราเปิดกล้องอยู่ปะ
เปิดอยู่พี่ไม่ก็เปิดเนาะไม่ไม่
แล้วหมู แล้วมึงบังกล้องอะ
ยืนเท่เลย
ทำกล้องเสร็จปั๊บยืนบังกล้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไป สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราต้องย้ายของออกแล้วทำความสะอาดด้วยนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึก happy มากก็คือการติดตั้งเนี่ยทุกอย่างของ Elgato เนี่ยง่ายมากนะครับ คือเป็นแบบแทบจะ plug and play เลยนะไม่ว่าจะเป็นขาไฟเนี่ยแค่ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็ขันลงไฟใส่แล้วก็เราก็เลื่อนได้เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะ ลองดูจากอันนี้แล้วกันนะครับถ้าสมมุติเราต้องการไฟให้มันสูงขึ้นเราก็เลื่อนแล้วเราก็ดันขึ้นอย่างนี้ได้เห็นไหมครับดันขึ้นได้สูงเลยนะครับเราก็ติดตั้งไปสองอันแล้วนะครับ ส่วนกล้องนะครับกล้องเราก็ชัดมากนะคือขอบอกเลยเดี๋ยวเราจะเปิดภาพให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า กล้องเนี้ยมันหนาจริงแต่คือหนาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเซ็นเซอร์แล้วก็หลายๆอย่างที่อยู่ข้างในนะมันเป็นกล้องที่ดีมากนะครับคีย์บอร์ดเมาส์เราใช้ของ Corsair แล้วนะครับนี่ก็คือ setup ใหม่ของเราแต่ที่ผมชอบที่สุดนะครับคือนี่ครับ ลองนึกภาพนะครับผมจะ stream ใช่ไหมปกติผมจะต้องแบบนั่งเซตของทำนู่นทำนี่มันลำบากผมเลยใช้แต่ iPhone นะครับแต่อันนี้ง่ายมากนะครับนี่คือไมค์เรา นี่เราก็เลื่อนมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้อย่างนี้ได้นะครับเนี่ยเราก็ตั้งไว้อย่างนี้คือปกติท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นพวกที่ไมค์ที่มันอยู่ข้างบนแล้วลงมาอย่างเงี้ยแล้วเราเก็บไปอย่างเงี้ยผมว่ามันเกะกะแต่อย่างเงี้ยมันสวยนะครับมันใช้ได้ดีมาก แล้วเสียงดีมากเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมไปลองฟังเสียงนะ ว่าเสียงที่เราพูดจากไมค์เนี้ย compare กับ wireless ซึ่งเป็นเป็น wireless ของดีด้วยนะเป็นหลายหมื่นเลยนะ wireless เราเรามาลองฟังเสียงนะครับว่าเสียงออกมาจากไมค์ของ Elgato จะเป็นยังไงนะครับไปลองฟังกันดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจากภาพด้วยนะครับอ่ะดูทั้งสองอย่างเลยพูดและ ภาพด้วยไป อ่ะสวัสดีนะครับนี่คือเสียงจากไมค์ที่เราใช้อยู่เลยนะครับแล้วก็ภาพจากกล้องนะครับก็ลองดูกันได้นะจริงๆเรายังไม่ได้เปิดไฟนี้เพราะว่าปลั๊กเราไม่พอนะจริงๆถ้ามีไฟสองอันก็จะ สุดยอดกว่านี้เดี๋ยวผมลองปรับไฟให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยนี่คือไฟสว่างมากนะครับนี่คือไฟแบบมืดๆหน่อย คือที่ชอบคือสังเกตกล้องว่าภาพพอเราปรับเนี่ยมันไม่มีแบบ out focus ไม่มีอะไรเลยนะมันเป็นแบบเนี่ยมันแบบแทบจะ real time เลยดูดูแสงดินะดูดิ เนี่ยปิด เปิดเนี่ยเร็วมากนะครับแล้วก็เสียงคือเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมลองอยู่ไกลๆแล้วลองพูดดูนะครับคุณก็จะได้ยินเสียงเต็มๆนะครับเนี่ยฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับต้องมี นะครับเรามี pop filter แล้วก็ถือว่า work มากนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่เรารีวิวต่อดีกว่าครับ อ่ะเราก็ได้เห็นเรียบร้อยแล้วครับว่าภาพจากกล้องนะครับชัดขนาดไหนแล้วก็เสียงเนี่ยคมชัดขนาดไหนนะครับจากไมค์เรานะครับแล้วพอเราใช้เราไลฟ์เสร็จแล้วเราก็เก็บแบบนี้ได้นะครับก็จะเป็น low profile set setup มันก็จะดูเรียบๆหรูๆธรรมดาแบบไม่ไม่ได้เกะกะไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับคอมเราก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วมีไฟสองอันนี้คือมันก็มันก็ดูแบบดูเรียบๆอ่ะดูไม่เยอะมากอ่ะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่ Stream Deck เราเนี่ยเป็นของ Elgato เหมือนกันนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็ลองไปดูได้นะเราเคยทำรีวิวไปแล้วทีหนึ่งนะครับ เรา set up ได้ทุกอย่างเลยนะพอดีกับจอเราเลยนะดูดิแต่ที่ผมชอบคืออย่างเงี้ยสมมุติผมจะปรับไฟเนี่ยเรากดไฟเข้าไปเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูนะ เรากด light เข้าไปเรากดเข้าไปเสร็จปั๊บก็จะมีให้เราเลือกอย่างนี้ว่าเออไฟยี่สิบห้าไฟห้าสิบไฟเจ็ดสิบห้าไฟร้อยปรับแสงเนี่ยเป็นสีส้มๆหน่อยก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วถ้าเราจะปิดไฟก็กดปุ่มปิด แล้วพอปุ่มปิดเนี่ยมันเป็นแบบไอคอนที่เรา set up ได้หมดเลยนะพอกดปุ่มปิดเนี่ยมันก็จะมืดแบบนี้ถ้าเปิดมันก็จะเป็นสีไฟขึ้นมา นี่ และที่ผมชอบที่สุดคือทุกอย่างเนี้ยเรา custom ได้หมดเลย เราจะแบบอยากทำให้ โอ บี เอส เปิดปิดยังไง กล้องยังไง จะ mute เสียงยังไง จะเปิดไอคอนอะไรขึ้นมา คือมัน set up ตรงนี้ได้หมดแล้วเราแต่ง เป็นเป็นทุกทุกปุ่มเนี่ยเป็นจอ แอล อี ดี เราจะแต่งไอคอนอันไหนก็ได้ เขาจะมีให้เลือกเยอะมากนะครับ ก็เรา stream อะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็เก็บของไปมันก็จะดูง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะ stream อีกทีนึงเราก็เอาไฟนี้ขึ้นแล้วปรับปิดไฟ ดึงไมค์ออกมาไลฟ์อย่างนี้เรียบๆสบายๆอันนี้เราก็ปรับได้นะ นี่ สมมุติผมจะไลฟ์ก็อยู่ประมาณอย่างนี้ ผมก็จะ เสร็จไปอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วพอผมไลฟ์นู่นนี่เสร็จปั๊บผมจะเก็บก็เหมือนเดิมนะครับ เก็บอย่างนี้ปึ๊บไป นี่ แต่ผมชอบอันนี้สุดนะนะ มันดูเจ๋งสุดแล้วอ่ะมันดูแบบเรียบๆสบายๆดีนะครับ แล้วก็เรา เลือก mouse pad ของ Corsair ที่เป็นแผ่นที่ใหญ่มากอ่ะ จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม ผมจำไม่ได้นะ แต่อันนี้คือใหญ่มากแล้วนะ ผมว่ามันมันสบายมาก เราจะเล่นเกมจะทำอะไรจะตัดต่อจะอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่คือ setup ของเรานะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ลองไปดูได้นะครับของ Elgato เนี่ยมีเยอะมากนะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ ใครอยากจะเริ่มเริ่มเนี่ยเราไม่ได้มีกล้องมีอะไร ก็แนะนำนะครับกล้องของ Elgato นะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ เป็น True Full เอช ดี นะครับ ถือว่าคมชัดมากนะครับ แล้วก็ไมค์นะครับ ก็เป็นไมค์ที่จริง ๆ ตอนแรกก็คิดว่าดีแหละ แต่ไม่ได้คิดว่าจะดีขนาดนี้นะครับ อันนี้ดีมากนะครับ แล้วก็ขาเขามีทั้งขาแบบเตี้ยๆแบบนี้กับขาสูงๆ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับ ส่วน key light เนี่ยจริงๆเนี่ยเราปรับได้เยอะมากนะครับ จริง ๆ มันจะมีเหมือนว่าเป็นขาต่อมาอีกให้ขึ้นมาจากตรงนี้ แล้วเอียงมาทางซ้ายทางขวาเงี้ยแล้วเราตั้งไฟตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ลองดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วของ Elgato เนี่ยเขาเก่งเรื่อง stream อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีหลายอย่างมีทั้ง Stream Deck Coin Control แล้วก็ซอฟต์แวร์ของ Elgato เนี่ยใช้ง่าย แล้วก็รวมมาในระบบเดียวได้นะครับ นะครับ และอันนี้นะครับเป็น Capture Card ที่ถ้าใครเล่น พี ห้า หรือว่า พี สี่ อยาก stream เกมก็ใช้นี้ได้นะครับ เราก็จะวางไว้อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือทำให้เราต่อ พี ห้า หรืออะไรเข้ามากับโปรแกรมคอมเราได้ เราจะได้มานั่งแบบเล่น พี ห้า แล้ว stream ก็ได้นะครับ อาจเป็นคลิปก็ได้ แล้วก็อันนี้นะเป็น Cam Link อันนี้คือจริงๆ ผมจะใช้นี้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ stream เกมนะ แต่อันนี้คือสำคัญยังไงใช่ไหมครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะใช้กล้องเข้าก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ช่องเดียวไง แต่บางทีเราอยากจะเอากล้องเข้าคอมเราก็ใช้อันนี้ได้นะครับ เราจะ capture card เก capture ภาพเกมเข้าเราก็ใช้นี้ได้ถูกด้วยนะครับ แล้วดีนะครับ Cam Link ของ Elgato เหมือนกัน Elgato ไม่ว่าคุณจะอยาก stream live YouTube หรือจะทำคลิปทำอะไรเนี่ย ของของเขาเนี่ยมันเริ่มมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ ก่อนที่ Corsair จะมา take over Elgato เนี่ยเขาก็เป็นพวกเด็กที่ชอบ stream ชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ มาทำ Product พวกนี้มาให้เราใช้นะครับ แล้วพอองค์กรอย่าง Corsair เนี่ยที่เข้ามา take แล้วเอามาพัฒนาเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยราคาดีขึ้นแล้วก็ หาได้ง่ายผสมกับประกันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทุกอย่าง happy มากนะครับ ขอบคุณทาง Elgato และ Corsair นะครับที่จริงๆเราใช้แต่ Elgato กับ Corsair นะเนี่ยเบาะแล้วก็ Corsair แทบจะทุกอย่างเราก็เป็นของ Corsair กับ Elgato หมดนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วมีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผม ไปแล้วเพราะว่าผมกำลังเห่ออยู่อยากจะลองเล่นนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ